สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาบอกถึงโปรโมชั่น Medileen ของปีนี้นะคะ ว่ามีอะไรพิเศษบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นสต็อก Medileen บางส่วนก็ยังมีอีกหลาย shelf นะคะ ที่เนี่ยหลินจะเปิดแอร์ตลอดเพื่อยังคงคุณภาพเซรั่มและครีมเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ สินค้า Medileen มีทั้งหมด สิบ กว่ารายการเป็นสกินแคร์อาหารเสริม กินดีใช้ดีแล้วก็ขายดีทุกตัวนะคะ ทุกตัวไม่มีคาสต็อกนานเลย มีแต่ไม่พอขายนะ มาปุ๊บหมดปั๊บเลยนะคะ ดูสิคือแบบขายดีจริงๆ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าบอกปากต่อปากกันน้องคือคือใช้ดีแล้ว repeat ซ้ำตลอดจนอยู่ได้ถึงเกือบ แปด ปี ยอดขาย แปด ปีคือเราพุ่งขึ้นเรื่อยๆทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพนี่คือตอบทุกอย่างได้เลยเนาะปีนี้นะคะยังมีการสะสมคะแนนแล้วก็กดแลกของ redeem ได้เหมือนเดิมนะคะ ที่เพิ่มเติมก็คือเพิ่มเพิ่ม step สามร้อย แต้มก็คือเริ่มที่ สามร้อย แต้มก็กดน้ำตบคีได้แล้วนะคะ น้ำตบคีจะเป็นตัวกระชับรูขุมขน แล้วก็ทำมาเป็น limited ให้กดแลกในแอป ไม่มีวางจำหน่ายนะ ก็คือต้องอ่าซื้อสินค้า Medileen เนี่ยสะสมคะแนนแล้วก็ไปกดแลกเอานะคะ น้ำตบคีจะพร้อมส่งประมาณปลายกุมภาหรือมีนาอะไรเนี่ยเดี๋ยวลินแจ้งอีกทีนึงเพราะว่าเขายังผลิตไม่เสร็จแต่ว่าลูกค้าสามารถสะสมคะแนนไปก่อนแล้วรอกดแลกได้นะคะ ถ้าเราค่ะถ้าของเขาพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาอีกก็คือรองพื้น Medileen ตัวแต่หกร้อยแต้มเนี่ยที่ให้กดแลกเนี่ยก็คือตัดออกเพราะว่ารองพื้น Medileen เนี่ยเขาเลิกผลิตแล้วตอนนี้คือมีล็อตสุดท้ายที่เห็นอยู่เหลือแค่นี้นะคะ ตัวนี้ผลิตมาแค่ limited แค่หนึ่งปีเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าท่านใดที่ใช้อยู่แล้ว love ติดใจ love มากรักมากซื้อตุนเลยไม่มีแล้วหลินก็เหลือแค่นี้นะคะ เหลือแค่นี้จริงๆนะรองพื้น Medileen แล้วก็จะอำลา bye bye น้องแล้วนะคะ เป็น limited ส่วนใหญ่ Medileen จะผลิตของ limited ค่ะ ให้เราแบบช่วงชิงกันเนาะ ปีนี้นะคะที่เพิ่มมาอีกสิทธิพิเศษก็คือนี่ up step สมาชิกนะคะ ก็คือปกติจะมีแค่ member ซึ่งเราเคยมีแบบนี้เมื่อตอนปี หกสาม ถ้าใครที่ฟังคลิปนี้อยู่ก็คือลูกค้าเก่าๆเนาะลูกค้าที่แบบสะสมกันปี หกสาม สามารถใช้ได้ถึงปี หกสี่ ใช่ไหมที่ตอนนั้นเขาบอก แต่เซอร์ไพรส์มากใครที่ติดระดับ พวกนี้ค่ะในแอป Medileen แล้วติดแล้วติดเลยคือปี หกห้า เนี่ยกลับมาใช้สิทธิ์วันเกิดนะคะ สิทธิ์นวดหน้า Medileen สิทธิ์แบบ สิทธิ์ส่วนลดได้เหมือนเดิมทุกคนคือทักกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมเนี่ยแล้วก็ปี หกหก ก็อาจจะใช้ได้คือเหมือนแบบติดแล้วติดเลย แต่ใครที่ยังไม่ติดนะคะ แนะนำเลยนะคะ อันนี้จะเป็น step อย่างเช่น เวลาลูกค้าซื้อ Medileen ครั้งแรกๆ แล้วโหลดแอปมันจะขึ้น standard ถูกไหมคะ แต่ถ้าคุณซื้อ สองหมื่น บาทหรือ สองพัน แต้มใน หนึ่ง ปีอะ สิทธิ์ของคุณจะ up เป็น member ซึ่งพอติด member แล้วติดเลยนะ จะสามารถลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ตลอดยาวๆ เวลาไม่มีโปร เพราะอย่างอย่างช่วงนี้ไม่มีโปร เพราะว่าโปรโมชั่นใหญ่แล้วเพิ่งหมดไป ลูกค้าที่เป็น member ก็จะกลับมาซื้อลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ชิลๆสบายๆนะคะ member นะคะพอติดแล้วเมื่อซื้อสินค้าครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะได้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็ได้ตรวจสภาพผิวฟรีที่ Medileen Center นะคะเข้าเครื่องตรวจสภาพผิวที่แบบเครื่องเป็นแสนอะทุกคนฟรีแล้วก็ยังได้ส่วนลดทรีทเมนต์นวดหน้าของ Medileen นะคะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือทรีทเมนต์ที่ Medileen Center อยู่ตรงประดิษฐ์มนูธรรมนวดหน้าดีมากใช้ของดีมากเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกบอกเลยคือถ้าอยู่แถวบ้านหลินฝั่งธนนะหลินทำทุกอาทิตย์เลยนะคะแต่ว่าเขาอยู่ไกลจากเรามากๆคือเป็นที่นวดหน้าที่ดีมากๆเลยค่ะต่อมานะคะหรือว่าถ้าลูกค้าสะสมครบ สามหมื่น บาทหรือ สามพัน แต้มลูกค้าจะได้ up step เป็น Gold ซึ่ง Gold เนี่ยมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างนะคะคือ สามารถลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ซื้อครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปเลยปกติถ้าเป็น member ใช่ไหมลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แต่ว่าต้องซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ถ้าเป็น Gold ขึ้นมาเนี่ยคุณจะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ หนึ่งพัน เลยนะคะแล้วก็ยังส่วนลดทรีทเมนต์ไปนวดหน้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือขึ้นมากกว่า member ขึ้นมาอีกนะแล้วก็เดือนเกิดทุกปีนะคะให้สิทธิ์เดือนเกิดหนึ่งครั้งใช้ได้หนึ่งครั้งนะคะตั้งแต่โกขึ้นไปเนี่ยได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสมมุติคุณเกิดเดือนมกราก็คือใช้วันไหนก็ได้ในของเดือนมกราแต่ใช้ได้หนึ่งครั้งและหนึ่งบิลเพราะฉะนั้นรวบรวมมาทีเดียวเลยแล้วก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะลูกค้าใครที่เป็นโกของปีหกสามยังใช้ได้ปีนี้หกห้าก็ยังใช้ได้นะคะทักมาใช้เลยใครเกิดเดือนไหนนะแล้วก็ต่อมาถ้าเป็นแพลทินัมแพลทินัมในร้านหลินมีเยอะมากลูกค้าแพลทินัมตั้งแต่ปีหกสามเนาะปิดกันไปหมดแล้วปีหกสามแพลทินัมเยอะมากๆเป็นร้อยๆคนเลยนะคะก็คือแพลทินัมนะคือซื้อครบ ห้าหมื่น บาทในปีนะคะสะสมได้ตลอดนะทั้งปีนับต่อปีก็คือสะสมได้หรือเขาเรียกว่า ห้าพัน แต้มจริงๆแล้วเนี่ยบางทีอ่ะโปร Medileen นะคะจะมีช่วงแบบโปรเพิ่มแต้มเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามองว่ายอด ห้าหมื่น บาทมันสูงเพราะว่าบางทีอ่ะเขา up เป็นโปรเพิ่ม up แต้มให้เบ็ดเสร็จลูกค้าจะซื้อไม่ถึง ห้าหมื่น บาทต่อปีเลยเพราะว่าจะแบบถ้าซื้อในช่วงโปรเวลาโปรเพิ่มแต้มเนาะมันจะแต้มขึ้นไวมาก ห้าพัน คะแนนนี่คือชิลๆมากเลยนะคะถ้าเป็นแพลตินัมแล้วได้อะไรบ้างนะทุกคนหนึ่งได้ตรวจสภาพผิวฟรีอยู่แล้วนะคะแล้วก็เมื่อซื้อสินค้า Medileen หนึ่งพัน บาทขึ้นไปก็ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เวลาไม่มีโปรไม่ต้องรอโปรเพราะความสวยรอโปรไม่ได้ค่ะคุณหุ่นก็รอโปรไม่ได้นะคะเพราะว่าบางช่วงเราก็จะกินเยอะแล้วก็ได้ส่วนลดทรีทเมนต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแพลตินัมนะคะเวลาเดือนเกิดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะและที่เพิ่มขึ้นมาก็คือแพลตินัมเนี่ย ฟรีชาร์จบัตรเครดิตเมื่อยอดซื้อ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปซึ่งปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย Medileen จัดโปรฟรีชาร์จบัตรเครดิตตลอดปีแต่ต้องซื้อครบ สองพัน บาทขึ้นไปแต่ถ้าคุณเป็นแพลตินัมเนี่ย หนึ่งพัน บาทขึ้นไปคุณฟรีชาร์จเลยนะใครที่เป็นแพลตินัมตั้งแต่ปีหกสามเนี่ยใช้สิทธิ์นี้ได้เลยนะทุกคนแล้วก็สิทธิ์ของแพลตินัมคือ ก่อนสินค้าจำหน่ายจริง เวลาสินค้าตัวใหม่ๆอ่ะเขาที่เขาแบบว่าแบบอ่า test มาดีแล้วอะค่ะ เขาจะจัดส่งให้ลูกค้าเซอร์ไพรส์ก่อนเลยก่อนลินด้วย <laughs> ก่อนลินด้วยที่ผ่านมาลูกค้าลิน Platinum Diamond จะออกมาอวดลินตลอดเลยนะคะนะอ่ะต่อมาสุดท้ายค่ะ step Diamond Diamond คือลูกค้าที่แบบซื้อครบ หนึ่งแสน บาทในปีหนึ่งนะคะ ซึ่งหลินมี Diamond หลายคนมากขอบคุณลูกค้ามากๆเลยลูกค้า Medileen คือจัดหนักจัดเต็มมาก หรือว่า Diamond เรียกว่า หนึ่งหมื่น แต้ม หนึ่งหมื่น แต้มเนี่ยจริงๆอย่างที่บอกว่าถ้าแบบซื้อตอนโปรเพิ่มแต้มเนี่ยชิลมากอาจจะไม่ต้องถึง หนึ่งแสน เลยนะคะ สิทธิพิเศษ Diamond ทุกอย่างเลย ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่อ่าขั้นไม่มีขั้นต่ำเลยนะคะ ซื้อเจลล้างหน้า เจ็ดร้อยห้าสิบ ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย Diamond แล้วก็ไปทำทรีทเมนต์นวดหน้าที่ Medileen Center ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แล้วก็ที่สุดเลยเดือนเกิด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย Diamond เกิดเดือนไหนนะคะ ใช้ให้เต็มที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อบิลเดียวจัดเต็มเลย แล้วก็ฟรีชาร์จบัตรเครดิตเมื่อยอดซื้อ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็ได้สินค้าทดลองก่อนจะจำหน่ายจริง คือคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น โอ้ my god คือซื้อ Medileen ทั้งปีสะสมคะแนนกับหลินได้ตลอดปีเลย และที่สำคัญนะคะอ๋อคะแนนไม่สามารถรวมกับร้านอื่นได้นะคะ แอปพลิเคชันเราใช้แอปเป็นศูนย์รวมกลางก็จริง แต่เวลาทัก เวลาจะแลกของเนี่ย หลังบ้านทุกตัวแทนจะต้องเช็คของตัวเองนะคะ ว่าลูกค้าซื้อกับเราเท่าไหร่ เพราะว่าตัวแทนจะต้องเป็นคนออกภาระค่าใช้จ่ายของแลกให้ลูกค้าเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คืออาจจะมองว่าในแอปแบบ อุ้ย มันเหมือนมันรวมได้ รวมไม่ได้ เพราะเวลาแลกของเนี่ยจะมีปัญหาเนาะ เวลาทักไปหาเขาเขาจะไม่ให้แลกนะคะ เพราะฉะนั้นคะแนนไม่สามารถรวมกับร้านอื่นได้ อันนี้ย้ำทุกปีเลยนะคะ ที่นี่นะคะสินค้าของแท้และล็อตใหม่ทุกชิ้น แล้วก็จัดส่งไวทุกวันเลย ที่สำคัญเนี่ยลูกค้าทักมาสั่งกับลินมีเทคนิคให้เยอะมากอยู่ที่ว่าลูกค้าอ่านไวหรือเปล่าด้วยนะ ยังไงก็ให้ลินดูแลกันไปตลอดยาวๆนะคะ เดี๋ยวเรื่อง product มีอะไรบ้างหลินน่าจะเคยลงคลิปไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยววันนี้วันหลังลินจะมาอธิบายอีกทีว่าแต่ละตัวดียังไงนะคะ บ๊ายบาย